สวัสดีครับผม พบกับเฮาช่องพลายบุญส่งน้องธันวาครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ครับผมมา กบหญ้าครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศ
คนขึ้นมาคนขึ้น
ประมาณ กะ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ คอนเทนต์เราก็กำลังเริ่มเฮ็ดงานครับแดดก็ร้อนครับมื้อนี้ครับ ครับก็เริ่มก็ คน ขึ้นแน่ครับ
อันนี้ไหม
อย่างนี้ก็ฝากพี่น้องครับติดตามทางช่องพลายบุญส่งครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเนาะยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้อาการก็หายดีแล้วเนาะครับขอบคุณพี่น้องสำหรับ คำอวยพรหรือว่าให้กำลังใจเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผม เบิ่งคอนเทนต์ครับพี่น้องกำลังเฮ็ดงานอยู่ครับช่วงนี้ก็ แดดครับนี่ครับเฮ็ดงานครับเลาะห่มครับผมส่วนครับคอนเทนต์เขาขุดมาได้หลายเติบแล้วครับ
ฮ้อนครับพี่น้อง
ฮ้อน
เฮ็ดงานลำโพงมีฮ้อนแฮะ
อ๋อครับผม
สวย นี่ฝนก็บ่มีเด้อที่นี่ หญ้าที่ขึ้นมาสิตายเลยที่นี่
อืม
ปลูกสร้างสิได้ ปลูกได้ก็ไม่ว่าสิเกิดให้อีก
ครับ
ยังวะ เป็นจังซี่ก็เมื่อยตัว
เมื่อยก็พักผ่อนต่อพี่ ครับผม
ตายสิจังซี่ ไหวดอกไหวดอกฮ้อน
หึ
ไหวดอก
ฮ้อนบ่
อืม พักผ่อนก่อนพี่น้อง ว้าย ฮ้อนโพด แล้วค่อย เราเฮ็ดจังไดต่อนี่
เอานี่ครับผมวันเทนเขาก็ เริ่มนอนพักผ่อนแล้วครับผม นี่ครับ การนอนของควันเทนนี่ครับก็มานอนอยู่ข้างกกไม้ครับพี่น้องกกไม้ครับเป็นกกไม้ที่แบบ เป็นตา ศักดิ์สิทธิ์เนาะครับเนาะ เราก็สิย้อนให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ควันเทนก็มีอาการครึ่งหลับครึ่งตื่นครับพี่น้อง หรือว่าแบบ เดี๋ยวผมสิเว้าแบบเป็นอันนี้เลยเนาะครับเนาะ พูดแบบเป็นภาษากลางครับ ชายคนนี้เขา มีอาการครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับผม อืม นะครับ ผมเหมือนจะฝัน แล้วเขาก็ยกมือขึ้น เอาละครับช่วงนี้เขากำลังฝันนะครับผม ช่วงนี้เขาฝันว่าอะไรครับ ดูครับ เดี๋ยวเขาก็ มือเขาก็วางลงอีกเช่นเคยครับ เดี๋ยวอีกโอ้ตอนนี้เขากำลังเสด็จครับ นี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้ เหมือนเขากำลังจะฝันนะครับผม ชายผู้นี้เขากำลังนอนครับนอนอย่างมีความสุขมากๆครับอยู่บนต้นไม้ครับผม และทันใดนั้น เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ของเขา ก็เริ่มจะปรากฏขึ้น มาแต่ไสน้อ มาเฮ็ดหยังอยู่นี่
เฮ้ย เฮ้ย เอาไปทางไหนนี่
เป็นอาจารย์
อาจารย์ยังจังซี่
อยู่นี่มาโดนแล้ว
เอามายังนี่
เจ้ามาหยังบ่แม่นถามว่าข่อยว่าหยัง
ไปนอนตัว
อ๋อ มาเฮ็ดอีหยังผู้เดียวบ่ย้านติ
อย่าแล้วเมื่อยก็นอนตัวอาจารย์บ่นี่
แม่น
อาจารย์ยังครับ
แน่อยู่ จะถาม
เป็นยัง เอาไปได้ดิ
ตอบบ่ได้
จับซื้อจะโคไปได้ดิ
จำชื่อบ่ได้ มาเฮ็ดหยังอยู่นี่ผู้เดียว
นอนแล้วเมื่อยแล้ว
บ่ย้านติมันค่ำมันสิค่ำสิมืดแล้วเด้นี่
อาจารย์ คือได้มาทางนี้ครับอาจารย์อยู่แถวนี้บ่
อาจารย์อยู่แถวนี้ล่ะอาจารย์ก็ย่างอยู่แถวนี้ล่ะนี่
บ่ มายังครับนี่
อยู่นี่ มาหยังมาเข้าฝัน
ฝันว่าจังไดล่ะ
เจ้าฝันว่าจังได
ฮะ
มาถามว่าข่อยฝันว่าจังได
เอาล่ะอาจารย์จะมาบอกหยังผม
บ่ได้มาบอก
อืม
อาจารย์มาหาว่าผู้ใดมานอนอยู่นี่
ผมแล้วนอนนี่แหละขอนอนในบ่ได้บ่บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวบ่ตอนแรกก็นอนได้อยู่
นอนก็ได้อยู่
ตอนแรกก็บอกกล่าวไว้แล้วได้ล่ะ
นอนได้อยู่
อืม มาจากไหนล่ะครับ
โอ้ยก็พักผ่อนซะ
อืม
แต่ท่านอาจารย์ก็สิไปเด้อสั่นเด้อ มีหยังบ่
บ่มี มาซื่อบ่นี่บ่มีหยังแวะมาบอกบ่
อยากได้อิหยังนอ
อยากได้ก็อยากได้ ของดีพุ่นแหล้ว
ของดีอิหยังนอ
มีหยังบ่เท่านี้ของมีค่าหยัง
ของมีค่ามันก็มีอยู่ ตั้งแต่เขามาฝังไว้พุ่นละ เป็นทรัพย์สิน กะ
ฟังหยัง
มันเป็นทรัพย์สิน
สมบัติ
เป็นสมบัติ
แม่นบ่
แมน
ของมีค่าอีหลีบ่
ของมีค่า ก็สั่นไก เจ้าซื้อหยัง
ไปดิ ไปมีนามว่า พระอภัยมณี
โอ้
ไปซื้อไปซื้อปานเพชร
ปาพี่ คอนเทนต์
แม่น
กษัตริย์ให้คอนเทนต์ไปขุดเอาเด้อ
พูดหยัง
จัดจะบอก ไปขุดเอาสมบัติ
พูดเอาหยังสมบัติ
อยู่ทางทิศตะวันออก
ตะวันออก
เฉียงเหนือ
ตะวันออกเฉียงเหนือ
จากที่คอนเทนต์นอน อยู่ประมาณ ห้าเมตร
ของมีค่าดีบ่
แมนให้คอนเทนต์ไปไปเบิ่งเด้อ
ไปที่ รวยเลยบ่ทีนี้
แมนคันคอนเทนต์ได้กะ คือ เอาไป ขายก็รวยเลย
อาจารย์เป็นหยัง
ฮะ
ยังติดคอ คือว่าออกชัดๆแม่นอาจารย์อีหลีบ่ดิ
แมน
อาศัยอยู่แถวนี้บ่
อาจารย์บ่ บ่ได้ท่องมา <laughs> ได้คอนเทนต์ ไปเบิ่งเด้อ
ได้ครับ อยู่ทางทิศตะวันเหนือแม่นบ่
เอา ทาง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือบ่แม่นทิศตะวันเหนือ เฉียงเหนือมันก็สิไปอีกสี่ล่ะทางเหนือเออทางทิศตะวันออกทางพุ่นทิศตะวันตกทางพี่ไอ้คอนเทนต์อยากไปเบิ่ง
อ๋อครับครับครับ โอ
หลังจากนั้นมันสิมีอยู่ต้นเดียว
้
มองเดียว
อ๋อ ต้นมีค่าดิ
มีค่าให้คอนเทนต์ สิเอาไปไว้อยู่บ้านหรือสิเอาไปแปลงเป็นสินทรัพย์ก็สิมูลค่ามหาศาล
อ๋อ
เอาคันบ่มีหยังก็สิไปเด้อบัดนี้
โอเคโอเคครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์
และทันใดนั้นนะครับผม ชายคนนี้ซึ่งเป็นคอนเทนต์นะครับ ก็ได้เดินตื่นนะครับ ว่าตัวเองพูดกับใครนะครับเมื่อกี้ครับ แล้วก็มา หันดูนะครับว่าไม่มีอะไรนะครับผม ตกใจนะครับ เพราะว่าตัวเองอยู่คนเดียวนะครับ เอาละครับผม กำลังมองหากำลังคิดถึง ความฝันของตัวเองอยู่นะครับว่า ฝันว่ายังไงบ้างครับ
เอ้ยฝันนะสิ
อืม
ฝันมีอาจารย์มาเข้าฝันนะสิ
มาจากไหนทิ
เพราะว่า เขามาถามข่อยว่ามาเห็นหยังเขาว่าที่ว่า
อ๋อ
คือมันได้มานอนหม้องนี้ เพราะว่าแถวนี้มีสมบัติเด้อเขาว่ามีของมีค่า
โอ้
อยู่ทางใดวะเขาบอกว่าเห็นบ่ เขามายืนหม้องนี้แล้วหนึ่งทิศ
แม่นบ่จะเชื่อได้บ่ล่ะ
แม่น
ลองไปเบิ่งก็บ่เสียหายดอก
ผม ผมยาวเลยเด้
เออเป็นคนจั่งใดทิ
เป็นคนแบบ อ้วนๆเนี่ยคือสิสมบูรณ์น่ะอาจารย์เนี่ย
อ๋อ
ท้องป่องๆสิ
เต
ใส่เก่งเก่งว่อมคือใดเก่ง ยี่ห้อดีเลยว่ะอาจารย์ปกติเขาใส่แต่ทรง ผ้าขาวเป็นบ่
แม่นเขาซื้อไปถวายให้บ่
นี่อาจารย์ยุคใหม่วะ เออ
โอ้
เขามาบอกนี่มายื่นตรงนี้แหละดิ
ได้ยินหม้องใดทิ
นี่
อ๋อ
คอยตกใจหมด เพราะว่าได้ความจริงไหมความฝันตัวนี้
แม่นบ่ โอ้เจ้าฝันบ่นี่ทิ
แม่น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกเจ้าว่าจั่งใดทิ
เพิ่นเขาบอกว่า มันมีของดีเด้อเขาว่าอยากได้หยังคอยเลยขอว่า อาจารย์มีของดีบ่
อ๋อ
มีอยู่ถ้าอยากได้ก็ไปทางทิศตะวันออกทิศตะวันออกทิศตะวันออกฝั่งนี้ทิศตะวันออก
ทางพี่บ่ทิ
เฉียงเหนือเฉียงเหนือ
อ๋อเฉียงเหนือต้องขึ้นเฉียงเฉียงจักหน่อยเหนือเหนือจักหน่อย
เฉียงเหนือ
อ๋อเจ้าสิไปนำเบิ่งเลยบ่ทิศนี่
แม่น มันแม่นดีบ่วะก็ลองเบิ่งตัวมันสิเสียหายหยัง
จัก จักเด้อ ไปก็ไปเบิ่งไปพี่พี่พี่หามันมีคือเพิ่นว่าอีหลีเนาะ
สาธุเด้อ ครูบาอาจารย์ แม่นดีบ่เนาะ ไปตามไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือแม่นบ่สิ
อันนี้เออทิศตะวันออกทางพี่
ทิศตะวันออก
เฉียงเหนือไปทางไหนเฉียงเหนือ
เฉียงเหนือไปที่บ่
เออเฉียงเหนือไปทางพุ่นเหรอ
บ่แม่นทางนี้บ่ทิศเหนือ
บ่ทางนี้ใต้
แม่นบ่
อืม
ไปทางนี้ตัว นี่บ่ทิศ
ฮะ เป็นหยังที่นั่น
เจ้าปวก
อ๋อจอมปลวกบ่แม่นหรอวะ
บ่แม่นหรอกเพราะว่าต้นไม้
อ๋อเป็นต้นของมีค่าบ่ทิศ
เป็นของมีค่าก็ว่าต้นไม้มีค่า
อ๋อ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮะอิหยังทิศ
เห็นแล้วทิศ
แม่นอีหลีบ่ทิศ
แม่นต้นนี้บ่วะ
ฮะ อิหยังอาทิตย์
ต้นกล้วยด่างอยู่ยังอยู่ตรงนี้ต้นเดียว
เออ เฮ้ยทิศไปเบิ่งไหม
มันบ่แม่นบ้านคนมันสิมีต้นกล้วยได้จังไดนี่
ในป่าในกลางป่าเอ้า
แม่นบ่วะ มันแม่นต้นนี้บ่ แม่นว่าต้นนี้เนาะมันบ่คือหมู่คือพวกเขาเนาะ
โอ้
มีมูลค่าจังไดวะ
แม่นบ่ล่ะทิศ มันต้นนี้บ่ล่ะพี่
มันก็แม่นละวะมันบ่คือบ้านคือเมืองเขาเนาะ
นี่ครับ พี่น้องครับหลังจากที่ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับจะมีต้นกล้วยอยู่ต้นเดียวนะครับผมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับแม่นบ่ทิศนี่
แม่นมันกล้วยด่างน้ำ
อ๋อ
ช่วงนี้เขากำลังตามหาอยู่
แม่นบ่
ราคาสูงมัน
โอ้ทิศ
แม่นนี่เหรอวะ
โอ้จับเบิ่งนี่เป็นหยังพี่แม่นอีหลีบ่ที
แม่นอีหลี
โอ
ต้นกล้วย้ดี
กล้วยด่างอีหลีบ่พี่
กล้วยด่าง
หายากเนาะทีเนาะ
สาธุเออบาจารย์
โอ้
นี่ของมีค่าของเขาอะไรนี่ที่เขาบอก
อ๋อ
โอ้ห้องฝันอะไรแม่นทิด
ไอ้มันมีขายในพี่คันเอาไปขายมันในนี้เลยบ่
เออมันก็ต้นหมื่นสองหมื่นไปแล้ว
อ๋อ
ต้นหลายหมื่นไปแล้วก็เห็นน้ำ อันนั้นนะเห็นน้ำลงน้ำข้าวนะ
โอ้ เขาหารับซื้อกันอยู่ที่พี่เนาะ
หารับซื้อกัน
บ่มีหอนหมองสิขาย
แม่น
อันนี้เจ้าจะไปขายเลยทีนี้
จากวะไป เอาไปก่อนบ่ หรือว่าเขาจะเอาไปปลูกอยู่บ้าน
อ๋อ โอ้เขาว่าขายเลยที่กันว่ามันมีราคาเนาะซ้ำเพิ่นให้นะ
แม่นแล้วมันสิมีคนซื้อเขาบ่
ครับ
โอ้นี่ละต้นนี้ละ เขาสิเฮ็ดจังไดเอาไปได้
มันขุดได้บ่ล่ะพี่มันขุดแล้วอันนี้เลยบ่
อ่ะมันเป็นของข่อยข่อยก็ต้องถอดได้เลย
อ๋อเอาลองเบิ่งซั่นเอา คันว่านี่ก็เออเอา โอ้ ใส่มือเดียวเลยบ่พี่ โอ้ ถอดได้เลยตัวนี้ทิศ
ได้นี่คือของข่อยเป็นของข่อย
โอ้เพิ่นให้เจ้าอีหลีตัวนี้พี่
เป็นของข่อย
เนาะ
แมน นี่ได้แล้ว
โอ้
หวยด่างครับ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขายให้คนออดบ่
เออแมนเอาไปขายออดออด
<laughs>
อือจื้อแล้วทีดีโอเคโอ้ ออนออด
เอาอีกแล้วเด็กน้อยให้อีกอะอย่าไปพูดอีก
นะ โอเคยังไงก็หาติดตามด้วยครับเดี๋ยวสิเอาไปขายให้ฟาดออด
ครับ
ต้นนี้ครับ